สบายดีพี่น้อง บัดนี้ก็หาเขียดเมื่อยแล้วก็มากินข้าวป่าเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวป่า บรรยากาศทั้งขึ้นเทิงขึ้นมาเทิงพี่แหละเทิงไหหน้าพี่แหละ เมื่อยแห้งหิวข้าวเลย ก็พนังกันกินข้าวอยู่นี่แหละ นี่ ละ
โจ้จำชงมือมือก็งามงามพี่น้องเลย <laughs> สบายดีพี่น้องกินข้าวตอนรอบบ่ายเลยพี่น้องเอ้ย มีจีกับปู
กินข้าวป่าเด้อนี่เด้
จีจีนังเค็ม กับแจ่ว
จีหนังเค็มเอาหนังเค็มมาแต่เฮือนแจวจีกระปูแจวปลาแดกพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อ
นี่ป้าตัวโคตรมันเลยพี่น้อง
แม่มอนก็ดังไผ่จีหนังอยู่นี่แหละ <laughs>
ได้เริ่มขั้นตอนเลย
มามากินน้ำกัน
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี หักเบิดทุกคนเด้อทั้งไทยและลาวต่างประเทศกินข้าวอยู่ห้วยอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่สิจับให้กินเนาะแม่สิไปจับ
ข้าวแดงงาก็ถือมากินน้ำได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้องมากินข้าวปลานะแม่หมอนเด้อเมื่อตะขู่ทุกคนเด้อหาเขียดเมื่อย บ่ได้หยังได้กระปูน้อยนึง เมื่อยเมื่อยกับพากันขึ้นมากินข้าวปลา เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นกินก่อน เด้อกินน้ำลูกน้ำหลานเด้อเจ้าทินเจ้าดอนเจ้าดินเจ้าทาน ลูกหลานมากินข้าวปลาเด้อสุทวงเด้อ ให้เบิ่งให้แย่งอยู่ดีมีแห้ง ทุกยากมาหากินหาอยากนำได้สุหายสุยากเด้อ เอา
อ้าวนางเกมให้พร้อม
กินน้ำลูกน้ำหลาน ของหวาน <laughs> ให้เจ้าที่เพิ่นกิน เอากินลูกน้ำหลานเด้อ กินข้าวกินน้ำ สุหายสุยากสุท่วงสุทามเอากิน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 น้ำกัน
โคตรมันเลย
กินให้อิ่ม
กระปูพี่น้องเอ้ย
เมื่อย <laughs> กินข้าวปลาแซ่บ หิวข้าวเลยกินแซ่บเลย
อย่างแล้ว
กินแค่มหวย ขึ้นมาจากหวยนางกินอยู่เทิง จีนางเค็มพี่น้อง หนังเค็มถือมาแต่เฮือน มือจนสั่นย่อยๆหิวข้าวอยากกินข้าว
อืม
เมื่อย สิง้อเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยไกลไกล บ่ได้ใกล้ได้มาห้วยนี่ไกลเด้อพี่น้อง มีอยู่หม้องหาหกโล ออกมานี่
แต่ฝนคือตกนี่นะแม่ คือมือ
อืม คือมันคือพ้นที่ตก สิง้อรถเอกสิจูงรถเมื่อก็บ่จักแล้วนี่ รถกระติดบ่ได้ซ้ำ
มาหอดหวยเชยพี่น้องเอ้ยยัง
ปลารถไปอยู่เที่ยงเขาเจ้าแล้วก็ย่าง มาห้วย จักเป็นจั่งใดเขาลักเอาไปหรือบ่จ๊ะ
มัน กับปูอันขี้เค่ะ ปูดำ
มันมัน ปูยามเนี่ย
จักรจันทร์เนาะแม่เนาะ
แซ่บเด้อกินข้าวปลาพี่น้องเอ้ย
ก้อย
มาเด้อเพื่อนๆน้องๆ <laughs> กินข้าวปลานะแม่หมอนเด้อ ลูกๆหลานๆ เสียงเพลงฮอดพี่เนาะ
อืมลาวเกะ
แล้วเกะบนปลาซักกันพอ
อืม มันส่งมาเถอะ
ส่งมาฮอดพี่เนาะ
อืม
อยู่กลางดินกินกลางทราย <laughs> ไปหากินเมื่อยๆหิวข้าวกินเนาะพี่น้องถือข้าวมาพร้อม บ่ถือข้าวมาโอ๊ยตายเลยเมื่อย ได้ยินอยู่บ่เนาะได้ยินอยู่บ่แม่หมอนเว้าน่ะ
มันแม่ม หนาวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจนำไรกัน
ลงน้ำเปียกไปเลย
หนาวแหละ ข้าวแล้วก็ได้เมื่อเลยพี่น้องก็หนาวแหละ <laughs> เมื่อหางอม
กินข้าวกับเมื่อแล้ว บ่กินข้าวสิเมื่อหอดเทือนบ่เมื่อย <laughs> กินข้าวกันแล้วจังเมื่อ ยางมาหอดเลยบ่กินข้าวเมื่อยเลย แซ่บข้าวปู
ตำนะอุ นี่ไข่นำมันหาอุ ไปไปผัก
เอาแต่น้ำปั่นเอาน้ำมัน
อืม
มันบ่ได้หลาย ได้หลายพอเห็ดอยู่
อืมหาก็ได้แล้วแซ่บไข่ มาเกี่ยวเขามา จ้ะ เขานั่งเขาเลย เข้าโอกาสได้
น่าให้เสื้ออากาศบ่เนี่ย
อืม ขึ้นพึ่งค่ะ โอ้ชอดปั๊มน้ำมันแก่งโอคุณหันปั๊มน้ำมันคุณ ขึ้นเลยค่ะ มันเป็นลักหนึ่งสองลักหอด โขกเลย ตอนนี้เพาะ มาขายร้านเทิงผม นายโห น้ำมันมันแห้งกันสบาย
แสบตา
เนี่ยเอ้ย มันบ่เป็นตาย่านแหละป้านะ มันแป้นว่ะ
ไม่แต่เทียงนาคนมาอยู่เต็มหมดละมันบ่เป็นตาย่านนะ
อืม
ใครก็ออกมาอยู่หน้าหมดละ การคบการเขียดก็บ่เป็นตาย่านมาค่ำกลางคืน
อืม
มีแต่เฮือนคน นี่เถียงนาคน
ท้ายเชิงบุญมีหอยกี่ท้ายอยู่บ่มี
ทางเฮาลงเบื้องทางนั้นพุ่น
อืม หน้าเขายาว นี่
หิวข้าวกินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้อง
มันต้องมาแบบนี้มันจึงแซ่บ
นี่แหละเพิ่นว่าหากยาเสี่ยงเมียง หากยาเสี่ยงเมียงเนี่ยให้อดข้าวจักสามมื้อจะกินข้าวแซ่บบ่ยาก <laughs> ข้าวแดกงา ข้าวแดกงาซื้อมากิน
ระบบแซ่บเลยเนาะ อืมก็
ก็มีแต่น้ำ
กินข้าวเรียกงาต่อ
อ้าวคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้
งามพี่น้อง
ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องรองน้ำขิงยายหมอนเด้อกินข้าวปลานำกันบาย
บ๊ายบาย